สวัสดีค่ะ อยู่กับวไลรักษ์พรรณไม้ต่อนะคะ ก่อนที่เราจะไปสรุป หัวข้อที่ว่าเลิกเป็นทาสบอนนั้น เรามาชม สาเหตุหรือเหตุผล เบื้องต้นกันก่อนนะคะ คือ ชีวิตแต่ละวัน อยู่ให้กับนางทั้งนั้นเลยค่ะ ให้กับน้องนางบอนทั้งนั้นเลย ตื่นเช้ามาก็มาส่อง ส่องดู งานที่ทำไว้เมื่อวานเป็นยังไงบ้าง ของวันก่อนเป็นยังไงบ้าง วันเมื่อที่ผ่านมานั้นๆเป็นยังไงกันบ้าง ยังไม่พอ ระหว่างวันที่อากาศดีๆ ก็มี การต้อง แคะ เอาชิ้นที่เราผ่าไว้ แล้วที่งอกเราก็ต้องมาทำการแยกออกจากกระบะ เพื่อมาชำไว้ในกระถางเล็กๆไว้ อบไว้นะคะ เนี่ย เนี่ย แต่ละวันนี้ รอจนเขาโตได้สักหน่อยก็จะต้องเปลี่ยน ออกจากตู้อบถุงอบเหล่านี้ มาลงกระถางให้ใหญ่ขึ้นเพื่อการเจริญเติบโตแบบนี้นะคะ นี่คืองานแต่ละวัน อันนี้คือ บาง บาง บางสิ่งบางอย่างเท่านั้นนะคะ บางเวลาที่เราทำมีเป็นงานแบบนี้นะคะ ทั้งวันเลยเนี่ย เพราะว่า ของเก่าก็เยอะ ผ่าไว้ก็แยะ แยกหน่อก็เพียบ ยังไม่พอไหนจะของใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีก ของเก่าก็ต้องเคลียร์ ของใหม่ก็ต้องเติมค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่พอ ไม่พอนะคะ ว่างๆ เสร็จงานเหล่านี้ดินหมด เราก็ต้องจัดการกับ วัสดุเหล่านี้ ใบก้ามปูนี่แหละค่ะ มานั่งเก็บนั่งเอาเศษไม้เศษอะไรออก เพื่อให้เขาสะอาดสะอ้าน อ่า ไม่ใช่สิ สะอาดไม่มีเศษไม้ที่จะไปทิ่มแทงต้นบอน นี่คือกิจวัตรประจำวันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่เราทำ ทุกวันแทบทุกวันก็ว่าได้ วันไหนที่อากาศดีๆก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ทั้งวันเลยค่ะ ทีนี้ คนใกล้ตัวบางคนนะคะ คือบางคนนี่ไม่ใช่แต่วไลรักษ์พรรณไม้นะคะ เป็นบางคนที่เขา ก็ เห็นบ่นออกสื่อกันเหมือนกัน บางรายถึงกับคนข้างๆบอกว่าทำไมไม่ไปนอนในรังบอนเลย <laughs> ใครมีปัญหานี้บ้างคะ ทำไมไม่ไปนอนในรังบอน โอ้โห เป็น เป็นการการขับไล่ที่แบบ ทำร้ายจิตใจเหลือเกินเนาะ เออ มีที่นอนอยู่แล้ว ทำไมจะต้องให้กันไปนอนในรังบอนด้วย เออ นี่ก็แปลกคน คือ มันเป็นความรักความชอบส่วนตัวนะคะ อันนี้ไม่น่าจะหักหาน้ำใจกันเลย คำพูดแบบนี้มันเจ็บปวด สำหรับคนที่ได้ยินนะคะ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาบ่นๆกันมา ที่เราก็แอบไปแวบไปส่องแล้วก็ไปเจอกันมาค่ะ นี่ก็คือปัญหาที่เป็นกันไม่น้อยเลยนะคะ ทีนี้จะมาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่บ่นๆมาพร่ำมาให้เพื่อนๆฟังตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้แล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความสมัครใจของเราทั้งนั้น ไม่มีใครหรอกค่ะที่เขามาดึงให้เราไปซื้อบอน ไม่มีใครบังคับให้เราต้องเลี้ยงบอน เป็นความชอบความรักของเราเอง ซึ่งเราก็ต้องทำตามที่ใจเราปรารถนาแล้วก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้เสียหาย มันก็ไม่ได้ไปทำร้ายใคร มีแต่ทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นเขาเจริญเติบโตงอกงามแล้วก็ขยายพันธุ์ให้เราได้เห็นพัฒนาการของเขาเรื่อยๆตลอดไปนะคะ นี่แหละ เราจึงจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังว่า ไม่อยากออกหรอกค่ะ การเป็นทาสบอน เป็นแล้วมีความสุขจะตาย เป็นความสุขมากๆ ตื่นเช้ามาก็มาส่องบอน มาแลบอน มาชิมา อ่า เขาเรียกอะไร มากินกาแฟแลบอนสีนี่ค่ะ เนี่ย เป็นอะไรที่ใครที่ยังไม่เคยก็ลองดูนะคะว่าความสุข ความสุขมันสุดๆจริงๆ จริงๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ตั้งแต่ที่เราเลี้ยง เลี้ยงต้นไม้มานะคะ เรามาหลงรัก หลงเป็นทาสของบอนสีมากมายเลยค่ะ จะให้หยุดการเป็นทาสบอนสีเราคงจะไม่หรอกนะคะ เลี้ยงกันไป ขายได้ไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ให้เขาเติบโตขยายพันธุ์เต็มบ้านเต็มสวนเรานี่แหละค่ะ สวยออกจะตายไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ่นมาเยอะแล้ว แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ